สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับผม เช้าวันเสาร์ ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ วันนี้นะครับมีรถมาลงที่เต็นท์Ae Autocar อีกแล้วนะครับหกคันบอกเลยว่า ใหม่กิ๊บ ใหม่มากๆเงาเงาเลยครับฉ่ำๆเลยนะครับผม เงาทุกคันครับข้างบนครับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ นะครับข้างล่าง Toyota Vigo Champ นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ ข้างบนก็อีกตัวหนึ่งครับ Isuzu D-Max นะครับ จัดทรงลงล้อให้แล้วทุกคันนะครับตรงนี้จัดทรงลงล้อให้แล้วทุกคันนะครับ มาดูคันนี้บ้างดีกว่า Isuzu D-Max นะครับ Z ตัว Z นะครับตัว Highlander นี่ครับเงาเงาฉ่ำๆทุกคันเลยครับ คันบนก็ Isuzu D-Max เหมือนกันครับ คันนี้ก็ Isuzu D-Max เหมือนกันครับ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ จัดทรงลงล้อให้ทุกคันครับ จัดทรงลงล้อให้ทุกคันแล้วนะครับ ดูดูความสวย ดูความสวยความเงาความฉ่ำนะครับ สีฉ่ำฉ่ำเงาเงาเลยนะครับ นี่ครับจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยครับ ที อี ทุกคันนะครับ ให้ดูมุมกว้างบ้างนะครับให้ดูมุมกว้างบ้าง นี่ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตรายละเอียดให้ดูทีละคันนะครับเดี๋ยวรอรถลงจากเทรลเลอร์ก่อน ไป Toyota Hilux Vigo Champ นะครับคันนี้ ท่อซิ่งจัดทรงลงล้อเรียบร้อยนะครับผมคันนี้
ให้เข้ามาดูเข้ามาจับจองได้นะคะ
All New Isuzu D-Max นะครับจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยครับท่อซิ่งเรียบร้อย เป็น Isuzu D-Max Cab โฟร์ นะครับ จัดทรงลงล้อท่อซิ่งเรียบร้อยครับ คันนี้นะครับเป็น All New Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ เป็นตัว Z นะครับคันนี้ All New Isuzu D-Max นะครับ Space Cab เป็นตัว Z นะครับ จัดทรงลงล้อท่อซิ่งเรียบร้อยนะครับคันนี้
ลูกค้าสามารถที่จะไปดูไลน์ไว้ ดูได้ ลูกค้า จ๋าลูกค้า
All New Isuzu D-Max นะครับ
ทักเพจเข้ามาเลยนะคะทักเพจเข้ามาเลยเนาะเอ่อ
All New Isuzu D-Max นะครับ X Series นะครับผม รถเดิมๆครับ ท่อซิ่งนิดๆ รถเดิมล้อเดิมนะครับ
รถเดิมๆเครื่องเดิมๆนะคะ รถเดิมๆเครื่องเดิมๆนะคะ
ท่อซิ่งนิดๆครับคันนี้
บอกว่าบอกว่าลงล้อคันบอกให้ลูกค้าได้แน่นอน
นี่ครับ All New Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ จัดทรงลงล้อเรียบร้อยนะครับ Highlander นะครับ รถเดิมๆครับ ท่อเดิม สภาพเดิมๆเลยครับวันนี้